สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนูพะโล้ครับพะโล้ขาหมูครับ ขาหมูเลาะครับ ขาหมูเลาะแต่ยังบริหารนะครับ เนี่ยเครื่องพะโล้ก็มีตามนี้นะครับ ครับ ตามนี้รากผักชี ครับ ใส่ไข่พร้อมครับ ครับ พะโล้แบบบานๆครับแบบโบราณครับ รอติดตามครับ ครับนี่ขาหมูหั่นเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปผัดตรงนี้เอาไปผัดครับ เครื่องพะโล้ครับ เอาไปผัดก่อนครับ เดี๋ยวเรามาคั่ว <coughs> ไอ้เครื่องพะโล้ครับ กับ คั่วเครื่องพะโล้ พะโล้แบบบ้านๆสูตรโบราณครับ
บ้านได้
ไปคุยกันหน้าบ้านแล้วก็เลี้ยวมา
พ่อ
มานี่
พ่ออยากเข้ามา
มานี่
ใช้ไฟกลางครับอ่อนก็มันก็นานหอมครับ ไฟกลางอ่อนนานหอมมันลืมนะ ใช้ไฟกลาง ครับได้กลิ่นหอมแล้วปิดเลยครับ ปิดแล้วก็ไปพักไว้ครับ เดี๋ยวเรามาเคี่ยวน้ำตาลครับ เคี่ยวน้ำตาล
เดี๋ยว
เคี่ยวน้ำตาลต่อเลยครับ หนึ่ง สอง สาม
ไปไม่ได้เดี๋ยว
สี่ ห้า หกช้อนโต๊ะครับ
มันได้
7 6ช้อนโต๊ะครึ่ง อันนี้ไฟอ่อนครับ น้ำตาลไฟอ่อน เพราะกระทะมันร้อนอยู่แล้วครับ ไฟอ่อนครับเพราะกระทะมันร้อนอยู่แล้ว เอาเมื่อกี้เราคั่ว เครื่องพะโล้ครับ เครื่องเนื้อเปื่อยครับ
ว่าทั่ว
พะโล้แบบโบราณครับไม่ได้ใส่ผงพะโล้ครับ น้ำตาลใส่แค่นี้ก่อนถ้าหากบ่มันหวานบ่พอเราค่อยเพิ่มทีหลังครับ ถ้าใส่หลายเกินแล้วมัน หวานเกินแล้วมันสิออกบ่ได้ครับพี่น้อง
ไม่ดูตรงอยู่นะ แล้วก็ ดูข้าว แม่มา
น้ำตาลนี่มันฮ้อนนะครับ กระเด็นทึกเนื้อนี่พองนะครับ เอาน้ำซะครับ น้ำใส่น้ำตาลพริกแข็งนะครับ ครับ ไม่ต้องตกใจครับมันก็สิละลายครับ เนี่ยมันมีแข็งแบบนี้ครับ
ฟังเมื่อ
ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันก็ละลายครับ ครับ เดี๋ยวมันก็ละลาย ไม่ต้องตกใจครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ละลายครับ พะโล้แบบโบราณไม่ใส่ผงพะโล้ครับ เดี๋ยวก็ละลายครับ เดี๋ยวเรามาต้ม ขาหมูนะครับ เดี๋ยวมาต้มขาหมูนะครับพี่น้อง รอน้ำเดือดครับ มา เป็นน้ำพะโล้ครับ เครื่องที่เราผัดไว้ครับ เป็นเครื่อง พะโล้แล้วก็เครื่องต้มเนื้อเปื่อย ก็ได้ครับเนี่ยต้มเนื้อเปื่อยต้ม เนื้อตุ๋นนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ แต่ว่าพอใส่ผงพะโล้ครับอันนี้รากผักชีครับใส่ลงไปครับ เกลือ เกลือครับ อันนี้ก่อน
ขอไปเล่นกับเพื่อนก่อนนะ
เกลือก่อน เดือดแล้วก็เอา หมูลงครับ
ก็คืออันนี้ด้วย
น้ำตาลที่เราเคี่ยวลงไปเลยครับพี่น้อง
ไม่ได้เลยด้วย เอาหน้าออกไม่ได้
ครับน้ำตาลที่เราเคี่ยวลงไปเลย
คุณออกแล้วแหละ ได้เป็นไร
ปรุงเครื่องเลยครับ ผงปรุงรส เอาแค่นี้ก่อนครับ
แล้ว
บ่พอครับว่ากันไหม ซีอิ๊วดำครับ ซีอิ๊วดำหวาน ดีก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันไหมครับ ทำอาหารสูตรบ้านๆ กับนะครับมีตุ๋นไหมครับ ช่วงที่เราตุ๋นเนี่ยเราใส่ไปเลยครับไข่อะมันได้ซึมซับซึมเนื้อเข้าครับ ใส่ไข่พร้อมครับ ครับ ปิดฝาไว้ครับ ตุ๋นไว้ครับ เดี๋ยวมาชิมมึงครับพี่น้อง ชิมมึงแจ๊กหน่อยรสชาติเป็นยังไง
มีไม้ชา ถูกนะคะ เนี่ยแกะถึงแกะถึงนะคะ
คาดเกลือครับ เกลือจากน้อยนะครับ แล้วก็ตุ๋นไว้ เกลือ
ตั้งถุงถึง พออยู่เสร็จ
ตุ๋นไว้อีก
โอเอเช โอเอเช
เรามาชิมมั้งครับ ชิมอีกครั้งหนึ่ง ช่วงที่ตุ๋น
รอแป๊บนึง
รสชาติกำลังกลางๆครับ แต่เราต้องตุ๋นไปอีกพักหนึ่งว่ามันรสชาติเป็นยังไงครับมาชิมไหมครับ
กูอ่ำ
นี่ครับตุ๋นไปประมาณ 20 นาทีครับ <coughs> ขาหมูก็เด้งดึงเด้งดึงครับนุ่มนะครับ มาชิมอีกรอบหนึงครับ รสชาติพอดีเลยครับ พะโล้ ขาหมูเลาะ ใส่ไข่ แบบโบราณไม่ใส่ผงพะโล้ครับครับ ใส่ว่า ขาหมูเด้งๆเลยครับ กับขาหมู ครับ เรียบร้อยครับรอกินนำกันครับพี่น้อง แบบบ้านๆแซ่บๆครับ มาครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ พะโล้ขาหมูครับใส่ไข่ครับ มากินแซ่บๆกันครับกับแจ่วส้มครับครับแจ่วส้ม ตับนี้ครับ มาครับแซ่บๆกันครับ